สวัสดีค่ะ ใครมีอาการปวดเข่าไขข้อเสื่อมกระดูกทับเส้นฟังทางนี้นะคะ วันนี้นะคะบุ๊กนะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ตัว Dboone นะคะ ตัวนี้เป็นชนิดผงนะคะ ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะ ลูกค้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ ก็วันนี้เสียงจากผู้ใช้จริงเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัว Dboone ตัวนี้เนาะ และอาการปวดเข่าหายไปนะคะ ก่อนทานนะคะ คุณพี่มีอาการปวดข้อปวดเข่าแบบเป็นแบบไหนบ้างคะ อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
ก็รู้สึกว่า ต้อง มันต้องใช้ขาใช้อะไรเยอะ
ค่ะ
คือบางทีมันก็ปวดแล้วก็แสบร้าวตาม เหมือน เหมือนไม่ใช่ปวด ปวดกล้ามเนื้อธรรมดา
ค่ะ
แต่เป็นปวดเหมือนปวดแสบ เหมือนปวดเข้าไปในกระดูก
อ๋อ ปวดแสบปวดร้อนนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เห็นบอกว่าเมื่อก่อนแบบงอเข่าไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ มันตึงครับ
ค่ะ อ๋อ มันตึงนะคะค่ะเป็นมานานหรือยังเอ่ย
ตึงตึงมาก ประมาณปี หกศูนย์ ครับ
ปี หกศูนย์ ก็เป็นมานานเนาะค่ะแล้วได้ไปรักษาแบบทางเลือกตัวอื่นมาบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ครับคือคือด้วย
ไม่เนาะ
ด้วย ด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรอะครับ ก็เลยไม่
อ๋อค่ะ
ไม่ลอง แต่ แต่ดู
ค่ะ
ดูผลิตภัณฑ์ แล้วก็ดูชื่อ แล้วก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้จะโทรดีหรือไม่โทร
ค่ะ
ด้วยความที่มันพอทนได้ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
อ่าอยู่
ค่ะ แล้วคุณพี่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ Dboone ทางช่องทางไหนคะ
ทาง ดูทางยูทูบครับ
ยูทูบเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานนะคะ คุณพี่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงคะ
ผมทานไปรู้สึกจะกล่องหนึ่ง กล่องที่สอง
ค่ะ
ประมาณสัก หนึ่ง ซองมั้งครับ
ค่ะ
ซอง ซอง หนึ่ง ซองที่ สอง
ค่ะ
รู้สึกอาการที่มันขัด ๆ แล้วมันอาการตึงอะ
ค่ะ
มัน มัน มันผ่อนคลาย มันไม่ตึงเลย
อ๋อค่ะ
คือปกติที่เคย โทษนะครับเข้า
ค่ะ
เข้าห้องน้ำ
ค่ะ
เป็นห้องน้ำธรรมดาเนี่ย นั่งขาเดียวครับ ประมาณสักปีกว่าๆยืนใช่ครับ
อ๋อ อ๋อนั่งขาเดียวนะคะ อ๋อ เรียกได้ว่าทรมานมาก
แล้วทุกวันนี้ก็ใช้ได้ สอง ขา แต่ แต่ก็ยังไม่ ไม่ ไม่กล้าลงเต็มที่แต่ก็ดูรู้สึกดีขึ้น
ๆอ๋อ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ
ครับ
ทานเพียงแค่ไปแค่หนึ่งกล่องกับอีกซองกว่าๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ก็ผลลัพธ์ชัดเจนมากๆ เมื่อก่อนเคยปวดเสียว ตอนนี้หายปวดแล้ว เส้นที่เคยตึงนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เส้นที่เคยตึงไม่ตึงแล้วครับ
ถามความประทับใจอะค่ะว่าตอนนี้นะคะ พี่สมพานประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ Dboone บ้างคะ
ก็ประทับใจนะครับว่า ที่ทานมาแล้วคือมันใช้ได้จริง แล้วก็หายจริงครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็ ก็การันตีจากผู้ใช้จริงเลยเนาะค่ะ
ครับปกติผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไรหรอก <chuckles> เพราะว่ามัน
อ๋อ ค่ะ
มันเยอะอะครับ
ค่ะ
ทุกวันเนี้ย
อ๋อ แต่ตอนนี้มั่นใจมากเลยเนาะถ้ามีคะแนนให้
ใช่ครับ
Dboone สักสิบคะแนนพี่สมพานให้เท่าไหร่คะ
ก็เกิน สิบ เลยครับ
โอ้โห มีสิบให้เกินสิบเลยนะคะ
ครับ
น่ารักมากๆ